ชาวสวนต้องรู้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนลำไย สวนทุเรียนมังคุดนะครับ หรือพืชไร่นะครับผมนุชชัยชัยเสนนะครับ เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของบริษัท PSK 2005 จำกัด วันนี้เรามาเจอกับผู้ที่รู้ลึกและรู้จริง และทำการตลาดเรื่องของการเกษตรภาคตะวันออกนะครับ ชื่อพี่จีรวัตรพดุงศักดิ์นะครับพี่จีรวัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ นะ ก็วันนี้ปัญหานะฮะปัญหาของชาวสวนส่วนมากเนี่ยคืออะไรพี่ เรามาเริ่มที่ทุเรียนก็ได้นะทุเรียน
ทุเรียนปัญหาหลักๆ ทุกวันนี้นะครับ หลักๆที่ทำให้การทำสวนทุเรียนยากคือสภาพดินฟ้าอากาศ
อืม
แล้วที่หนักกว่าสภาพดินฟ้าอากาศคือโรคของทุเรียนครับ
ที่ทุเรียนเจอเยอะสุดคือโรคอะไรพี่
เมื่อก่อนไฟทอปธอร่าว่ารุนแรงแล้วราสีชมพูว่ารุนแรงตอนนี้เป็นท็อปฟิลครับ ท็อป
อืม
ไฟทอปธอร่าบวกกับฟิวซาเรียม แปรสภาพเป็นท็อปฟิลบวกฟิวซาเรียมคือเป็นท็อปฟิลแล้วครับตอนนี้มันจะรุนแรงและระบาดเร็วมาก
อ๋อมันแรงกว่าไอ้ท็อปไฟทอปธอร่านะ
ท็อปฟิลท็อปธอร่าใช่ครับ
แล้วปัญหาเจ้าสวนเนี่ยก็แก้ยังไงดี
แก้ส่วนใหญ่ทั่วๆไปแก้ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุไปแก้ที่ปลายเหตุเกิดแล้วถึงแก้
อืม มันก็มาอีก
ก็เลยไม่หายและคุมไม่อยู่
อ๋อ
หลักๆคือเราแก้ที่ดินต้นเหตุก่อน
ครับ
พืชทุกชนิด จะเกิดและก็เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงได้เกิดจากดินเป็นหลักนะครับระบบรากแตกดี
อืม
โครงสร้างของพืชก็จะเจริญเติบโตไวก็จะมีภูมิต้านทานแล้วก็เติมอาหารให้เขาไปได้กินให้ครบใช้แค่ครบแล้วก็ปรับดินได้ระบบรากแตกได้ดีดูดกินอาหารผลขึ้นต้นได้
อืม
ถ้าเราแก้ดินไม่หายใส่อะไรไปเขาก็ไม่กินครับ
เริ่มจาก ทางดิน
ครับ
นั่นคือผลิตภัณฑ์ตัวไหนพี่
ตัวสารปรับปรุงดินชนิดพิเศษเกรดพรีเมียมของบริษัท PK25 ครับไมค์กินพัดถ้าหนักๆอาการโคม่าต้องใช้ตัวไมแพนดินดี งานวิจัยใหม่ล่าสุดจากมหาลัยจุฬาครับ
อ๋อ อ๋อจากมหาวิทยาลัยจุฬา
ใช่ครับที่วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับบริษัท PK25 ครับของเราครับตัวนี้
อันนี้พี่เอ่ยชื่อได้ไหมว่าใครเป็นคนวิจัย
ท่านดร.สุรแสงมณีครับ
อืม
ปัจจุบันเป็น นักวิชาการของบริษัท PK25 นะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษานักวิจัยให้กับบริษัท PK25 เราโดยตรง
อืม
ในกรณีที่ต้นป่วยต้นโทรม กระบวนการสร้างสังเคราะห์กระบวนการสร้างฮอร์โมนกระบวนการสร้างอะมิโนเขาจะหยุดทำงานไม่ย่อยไม่ดูดซึมไม่พัฒนาเพราะว่าอะมิโนต่างๆมันหยุดทำงานเชื้อโรคมันไปรุมเร้าทำให้เขา
อืม
พยายามที่จะสู้กับเชื้อโรคไม่มีเวลามาปรุงมาสร้างมันก็เลยฉีดอะไรไปใส่อะไรไปเลยไม่ได้กิน
ครับ
ของเราก็เลยมี อาหารทางใบที่เป็นนวัตกรรมจากจุฬาเช่นกัน
อืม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 
เป็นนวัตกรรมคีเลตเป็นเอนไซม์ที่เข้าไปและช่วยในการสร้างอาหารโดยตรง
ครับ
สร้างอะมิโนเสร็จแล้วไม่ต้องให้พืชเสียเวลาปรุงสร้าง เพราะเวลาป่วยเวลาโทรมเขาปรุงสร้างไม่ได้อย่างที่บอก
ครับ
แกงเราไปเป็นอะมิโนเป็นเอนไซม์เป็น กลุ่มฮอร์โมนอาหารที่ฉีดปุ๊บเข้าไปใช้ประโยชน์ทันทีคือไมแพน1 2 3 ชุดไมแพนเซตนะครับเป็นสาหร่ายอะมิโนนะครับที่เติมเต็มในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆให้เขาเจริญเติบโตไวเร่งรากกระชากใบแตกยอดไวแล้วก็ตัวไมไคโตซานนะครับไมแพน
อืม อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้พืชกินอาหารแล้วก็สร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันให้เขาครับแล้วก็ยับยั้งบล็อกเชื้อราเชื้อโรคถ้าพืชนะครับ เจริญเติบโตแข็งแรงเนื้อเยื่อเซลล์ต่างๆเขาสมบูรณ์ โรคราแมลงจะไม่กวน เหมือนสมัยโบราณเห็นไหมครับ
อืม
ทำไมต้นไม้เราไม่มีโรคไม่มีแมลงอะไรรบกวนใบเขียวใบใหญ่สมบูรณ์เพราะเราไม่ได้เอาเคมีเอาพวกนี้มาทำร้ายเขาไม่ได้ทำลายดินดินจึงมีความสมบูรณ์มีชีวิตชีวาจุลินทรีย์ในดินเยอะ
อืม อืม
มวลดินมีความฟูร่วน
อืม
แตกรากดีเจริญเติบโตไวนะครับได้ผลผลิตอันไหนที่เขาหลุดร่วงมาลงสู่ดินก็เป็นปุ๋ยดูดกิน
อื มหลังจากที่ทุกอย่างมันดีแล้วแน่นอนต้นไม้สมบูรณ์มันก็ออกผลได้ดีใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วผลผลิตดีมีคุณภาพใบเขียวสมบูรณ์ติดดอกดีออกผลดีไว้ผลได้เยอะ
เออเออเออ เออ
มันก็ได้คุณภาพแล้วก็ได้น้ำหนักดีลงทุน น้อยลดต้นทุน
อืม อืม
เราไม่ต้องไปซื้อยาแก้ไปบำรุงเขามากมายนะครับมันทำให้เราเนี่ยทำงานง่ายใช้แล้วเห็นผลชัดเจนแล้วก็ผลผลิตมันได้เพิ่มทุกปี
อืมอืม อืม อืม
แล้วตัวใหม่ล่าสุดนะครับตอนนี้จุฬาพัฒนาตัวไมคาร่า สารยับยั้งป้องกันเชื้อราแล้วก็บล็อกรักษาโดยตรงครับไฟท็อปแอนแทรคโทสรากเน่าโคนเน่าราชมพู
อืม โดยตรงเลย คือเชื้อราโดยเฉพาะเลย
โดยตรง
อย่างอื่นก็ไปบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงดินบำรุงใบบำรุงผลอีกทีหนึ่งแต่ไอตัวที่เป็นฆ่าเชื้อราโดยเฉพาะเนี่ยมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดครับ
และของเราได้ไว้ใจได้ใช่ไหมว่าผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยไม่มีเคมีเจือปน
ใช่ครับ
ส่งออกได้หมดเลย
เป็นอินทรีย์ชีวภาพเป็นออร์แกนิก 100%
นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะถ้าใครสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะสามารถที่จะสอบถามจากผู้ที่ ให้คลิปนี้นะวิดีโอตัวนี้หรือสอบถามที่คอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่จิรวัฒน์มากๆโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับยินดีและขอบคุณสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ